แนวทางการเจริญสติ
การสร้างสติกับการรักษาสติใหม่ๆเราก็จะเน้นลงอยู่ที่กาย ระลึกรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกบ้างหรือว่าระลึกรู้อยู่ที่การสัมผัสของการเดินบ้าง หรือว่าระลึกรู้อยู่ที่การเคลื่อนไหวของกายบ้างอันนี้ก็เพื่อที่จะรักษาสติของเราให้อยู่กับกายอยู่ปัจจุบัน เพื่อที่จะสติของเราจะได้รู้เท่าทันจิตรู้กายแล้วก็รู้จิต การที่ฝากสติไว้อยู่กับกายใหม่ๆทั้งเน้นลงอยู่ที่กายเดินจงกรมทั้งวันนั่งสมาธิทั้งวัน สร้างสติทั้งวันก็เพื่อที่จะเข้าไปควบคุมจิต ใหม่ๆจิตของเราอาจจะเร็วไวเพราะเขาเคยคิดเคยเที่ยวเคยปรุงเคยแต่ง ถ้าเขาคิดไปเราก็ดับอยู่กับลมหายใจบ้างหรือว่าดับอยู่กับการเดินบ้างมันจะฉุดกันไปฉุดกันมากำลังสติของเรามากถึงจะควบคุมจิตอยู่ระดับหนึ่ง ถ้ากำลังสติมากเราก็หัดสังเกตลึกลงไปว่าจิตกับความคิดกับขันธ์ห้านั้นเข้าไปรวมกันได้อีกอย่างไร ถ้าสังเกตทานเขาจะแยกออกจากกันแล้วก็จะตามดูการเกิดการดับของขันธ์ห้านี่แหละถึงจะ ถึงทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจะคลายถ้าเรายังแยกตรงนี้ไม่ได้เขาก็ไม่คลายเหมือนกัน กิเลสมันต่างๆเขาก็มาปิดกั้นเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างพอเริ่มฝึกเขาก็เล่นงานเราทันที เพียงแค่เราสร้างกับรักษาสติให้ต่อเนื่องกันให้ได้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาให้ได้ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายตากระทบรูปเราก็หมั่นสังเกตว่าจิตของเราปกติไหมหูกระทบเสียงเราก็หมั่นสังเกตว่าจิตปกติไหมจิตเกิดเราก็รู้จักควบคุมรู้จักดับ ความคิดผุดขึ้นมาเราก็สังเกตทันทีสติของเราจะอยู่กับลมหายใจหรือว่าอยู่กับการเดินเราก็ต้องวางเพื่อที่จะไปรู้อาการของความคิดที่มันเกิดเกิดดับดับ เราก็จะได้เห็นการเกิดการดับ ของขันธ์ห้าซึ่งเรียกว่า รอบรู้ในกองสังขารตรงนี้ซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม เราต้องเข้าใจในตรงนี้เสียก่อนตัวอื่นก็จะตามมาหมด ถ้าเรารู้จักสร้างสติขึ้นมาถ้าพลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่เราถึงรู้ว่าเราไม่มีสติ ตามไปที่เรายังไม่ได้สร้างสติเราก็จะเอาตั้งแต่ปัญญาเก่าๆปัญญาโลกีปัญญาโลก แต่ปัญญาสติที่มียับยั้งจิตก็มีบางครั้งแต่ละวัน บางครั้งเราโกรธเราก็รู้จักระงับดับความโกรธ ให้อภัยทานแต่เราไม่รู้ว่านั่นคือการฝึกการปฏิบัติการควบคุมจิต รู้จักให้อภัย เกิดความโกรธก็ไม่แสดงออกทางวาจาก็รู้จักระงับรู้จักดับ บางคนก็ ระงับภายในไม่ได้ก็ระงับทางด้านวาจา บางทีเอาไม่อยู่ก็ตบะแตกก็มี ส่วนมากก็ไม่แตกกับใครเราก็แตกกับคนรอบข้างนั่นแหละ แม่บ้านก็โกรธให้พ่อบ้านพ่อบ้านก็โกรธให้แม่บ้าน มีอยู่สองคนก็โกรธให้กันไม่รู้เป็นยังไง เวลาไม่อยู่ด้วยกันเราก็คิดถึงกันของกันเวลา อยู่ด้วยกันก็ชอบทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่มีความสมัครสมานสามัคคีกันเลยอยู่กันมาพูดให้หลวงพ่อฟังบ่อยอยู่ หลายคู่ เวลาอยู่ด้วยกันทุกข์ยากก็ทุกข์ยากมาด้วยกัน ลำบากมาด้วยกันพอร่ำรวยขึ้นมา สักหน่อยแล้วไปหามีบ้านเล็กบ้านน้อยอยู่มัน จริงไหม คงไม่มีมั้งอยู่ที่นี่นะ ถ้ามีแล้วก็ระวังนะมีดิโต้ลอย เห็นโยมคนหนึ่ง เคยมาปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงพ่อแฟน โยมผู้ชายไป มีบ้านน้อยบ้านใหญ่ กลับมาบ้านเนี่ยก็เตรียมรออีโต้ พอเปิดประตูเข้ามาก็เฟื่องอีโต้เข้าใส่เลยก็หนีแทบไม่ทัน บางทีจิตผุดโกรธขึ้นมาผุดผุดขับรถไปข้ามจังหวัดเลย เอาคว้านไป คว้างบ้านเขาเลย ขนาดนั้นเลยนะความโกรธเนี่ย มันความอาฆาตพยาบาท เราก็ต้องพยายามระงับดับตั้งแต่ภายในอย่าให้เกิดออกทางวาจาถ้าเราดับไม่มีการอโหสิกรรมไม่มีเจริญพรหมวิหารมันก็จะเป็นการเก็บกดนะ เป็นการเก็บกดหลวงพ่อก็เคยเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง อุ้มลูกมาตั้งแต่เช้า เขาเล่นไฮโลเก่ง เล่นไฮโลเก่งเขาคงจะไม่ถูกใจกับโยมอีกคนหนึ่ง ตอนเช้าๆตื่นขึ้นมาเขาก็อุ้มลูกแล้วไปยืนอยู่หน้าประตูหน้าบันไดเลยพอโยมคนนั้นตื่นขึ้นมาโผล่หน้าออกมาก็โดนด่าชัดๆๆๆจนผู้หญิงคนนั้นพูดไม่ทันเลยพอด่าจบแล้วเขาก็เดินหนีไปเฉยๆตอบโต้ไม่ทันเลย มีความโกรธมันฝังแน่นเอาไว้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน น่าจะระบาย หน้าที่วัดก็ระบายออกให้หมดใช่นะ มีอะไรก็คลายออกให้มันหมดใครมี เรื่องขุ่นข้องหมองใจอะไรก็ระบายหลวงพ่อนี่ก็เปรียบเสมือนกับกระโถนรองรับอยู่แล้วแหละ ระบายออกมาให้มันหมดจะได้สบายใจ เห็นไหมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เขาใช้วิธีอะไร เขาให้ไปซื้อถ้วยซื้อชามระบายเขียนระบายโกรธให้เจ้านายก็เขียนหน้าเจ้านายใส่ ในจานในชามแล้วก็ไปเฟี้ยง ให้ใส่ให้มันแตก หรือไปร้องตะโกนเพื่อที่จะระบาย อยู่ในเมืองไทยนี่ก็คงจะ ไม่ค่อยจะมีแล้วมั้งนะ อยู่ในเมืองไทย เราต้องพยายามหาทางระบายอย่าไปเก็บกด ระบายด้วยการเจริญพรหมวิหาร จิตของเราโกรธแล้วก็พยายาม มองโลกในทางที่ดีให้อภัยทานแล้วก็น้อมกายเข้าไปช่วยเหลือ พอช่วยได้ก็ช่วยพอนั่นได้ก็ถ้าเห็นหน้าคู่อริแล้วจิตมันผุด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 ขึ้นมาก็ไม่ไหว เราต้องพยายามให้อภัยทานอโหสิกรรม ทุกเวลาทุกนาทีนั่นแหละเราไม่มีจิตของเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโกรธให้ใครได้เลย ไม่มีจิตที่จะไปอคติไม่มีจิตที่จะไปเพ่งโทษใครได้เลยแต่ ความอคติหรือว่ามลทินต่างๆมีกันทุกคนยิ่งฝึกไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะ ตัวละเอียดละเอียดความอิจฉาริษยาก็ผุดขึ้นมาความ ตนีเหนียวแน่นหรือว่า มองเห็นคนอื่นต่ำยกตัวเองสูงมันจะผุดขึ้นมา เห็นขึ้นมาบางทีก็ผุดอกุศลนั่นแหละขึ้นมา ทั้งที่แต่ความไม่เคยมีพอฝึกไปฝึกมาทำไมอกุศลมันถึงเยอะ เดินไปเฉยๆก็โกรธให้หลวงพ่อองค์นั้นหลวงพ่อองค์นี้ไปอคติไปตำหนิอย่างนั้นตำหนิอย่างนี้ บางทีก็ร้องเพลง จิตมันร้องเพลงเดินไปก็มีร้องเพลงไปก็มี ถ้าเป็นกุศลก็ยังดีนะถ้าเป็นอกุศลนี่แย่เผาตัวเองแล้วก็เผาคนอื่นสร้างบาปสร้างกรรมไม่รู้ตัว นั่นแหละเราต้องพยายามแก้ไขปรับปรุงเรา มันเกิดขึ้นมาเราก็พยายามรีบดับแก้หาทางตรงข้ามที่จะเข้าไปแก้ไขทันที เราเกียจคร้านเราก็เพิ่มความขยันเข้าไป ความรับผิดชอบของเรามีน้อยเราก็เพิ่มความรับผิดชอบให้มากขึ้น ขยันให้มากขึ้น ไม่ใช่ว่าเราขยันแทบตายเงินเดือนไม่ขึ้นสักทีมัน หัวหน้าไม่มองดูสักทีมัน ไอ้คนไม่ขยันไม่ได้พูดเอาพูดเอาเงินเดือนขึ้นเอาขึ้นเอา ตามสภาพความเป็นจริงจิตของทุกคนนั้นก็สะอาดเดิมอยู่แล้วเพราะความไม่รู้เท่านั้นเลย พยายามเคลียร์สมมติให้เรียบร้อยแล้วก็พยายามศึกษาเรื่องจิต เราต้องมาเจริญสติอันนี้สติความระลึกรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมาการดับการควบคุมจิตควบคุมอารมณ์ เรามีได้ระดับไหนมีได้ต่อเนื่องกันไหม จิตปกติเป็นอย่างไร เวลาตากระทบรูปหูกระทบเสียงจิตปกติไหม จิตเกิดความยินดียินร้ายไหมผลักไสไหมดึงเข้ามาไหมเป็นกลางไหม ภาษาธรรมเป็นอย่างไรภาษาโลกเป็นอย่างไรถ้าเราฝักใฝ่สนใจจริงๆอะไรมันก็ง่าย จากยากก็เป็นของง่าย ส่วนมาก มีตั้งแต่ทำของง่ายให้เป็นของยาก เวลาได้ยินได้ฟังแล้วก็รีบปิดกั้นเนี่ยว่าเดินไม่ถึงทำไม่ได้ ก็ช่วยเหลือไม่ได้แล้วนะ แต่ต้องขยันหมั่นเพียรเอา อยู่ที่บ้านเราตื่นขึ้นมาเราก็รู้ว่าลมหายใจเข้าออกเป็นยังไงจิตปกติไหมจะทำกับข้าวกับปลาใหม่ๆก็อาจจะเก้อเขินอยู่เป็นธรรมดามันอาจจะสับสน จะมาดูจิตก็ลืมข้างนอกเสียจะเอาข้างนอกก็ลืมดูจิตเสีย แล้วก็เรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามา มันก็น่าสงสารนะ พอสมมติมันยังไม่ได้ราบรื่น ไม่ใช่ว่าเขาจะคลายได้ง่ายๆเหมือนกันตัวจิต แม้แต่จิตก็ยังหลอกจิตขันธ์ห้าก็ยังมาหลอกจิต โลกธรรมแปดก็ยังมาปิดกั้นเอาไว้อีกอารมณ์ต่างๆจากหยาบๆไปหาละเอียดก็ยังมาปิดกั้นเอาไว้อีก จนกว่านิวรณ์ธรรมต่างๆมลทินต่างๆมันเยอะมากมายจริงๆเราพยายามขุดพยายามขัดพยายามเกลาเอาออกให้มันหมด แม้แต่อยากจะรู้ธรรมอีกมันก็ยังปิดไว้อีก ถ้าไม่ นั่นจริงๆซอกแซกจริงๆก็ยากที่จะเข้าใจถ้าไม่ขยันหมั่นเพียรจริงๆทำยังไงถึงจะให้มันนิ่งได้นั่นแหละให้นิ่งรับรู้ได้ มันก็ยากอยู่นะ เพราะจิตของคนนี้ทั้งวิ่งทั้งเกิดสารพัดอย่าง เราจะให้มันนิ่งทีเดียวมันก็ต้องสร้างตบะอย่างแรงกล้าเลยทีเดียว รู้จักดับรู้จักอดรู้จักข่มรู้จักฝืนสารพัดอย่าง เลยทีเดียว อันนี้มันเป็นปลายเหตุเท่านั้นหรอกที่เล่าให้ฟัง แต่การเริ่มต้นดับการดับยังไม่พอต้องแยกต้องคลายแล้วก็ละออกให้มันหมด แล้วก็ตามทำความเข้าใจให้เขายอมรับความจริง ยอมรับความจริงยังไม่พอแล้วมาดับความเกิดที่เขาอีกไม่ให้จิตเกิดอีก จนเขาไม่เกิดนั่นแหละจนปล่อยให้เขาเป็นอิสระได้นั่นแหละ มันถึงจะไม่เกิดได้แต่เวลานี้สติก็ยังสร้างไม่ต่อเนื่อง มันก็ยากที่จะไป ละตรงนั้นได้อยู่แต่ก็ยังให้อยู่ในกองบุญอยู่ ให้ยังอยู่ในกองบุญอยู่ อย่างนั้นก็ไปนิพพานกันหมดเท่านั้นแหละ การแก้ปัญหานี้คือต้องแก้ปัญหาที่จิตให้ได้เสียก่อนเป็นหลักใหญ่ แก้ปัญหาที่จิต ให้ได้เสียก่อนแล้วปัญหาข้างนอกก็ค่อยแก้ไขกันไปตามสภาพสภาวะมันแก้ไม่ได้ก็อุเบกขา ทำใหม่ ตอนนี้ยังมีปัญหาอะไรล่ะ ลูกน้องคนไหนยังดื้ออยู่คงจะไม่มีคนดื้อละมั้งมีแต่คนมีบุญ เราจะให้จิตของคนอื่นเป็นเหมือนกับเราเป็นไม่ได้หรอกต่างคนก็ต่างรู้จักแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเอง ทำแก้ไขสมมติให้ราบรื่นให้เรียบร้อยเสียก่อนทีนี้ถ้าอยากจะดับทุกข์ได้ก็พยายามหมั่นน้อมก็ไปดูจิตของเรารู้จักขัดเกลารู้จักละ หลวงพ่อก็เป็นแค่เล่าให้ฟังเท่านั้นแหละ ถ้าท่านหิวไม่ไปทานพวกท่านก็ไม่อิ่มเหมือนกัน ทุกคนก็ได้ยินได้ฟังกันมากันเต็มเปี่ยมหมดนั่นแหละแต่การเริ่มต้นลงมือที่จะดับที่จะละที่จะแยกตรงนี้แหละไม่ค่อยจะทำกันเท่าไหร่ ไปฟังกับครูบาอาจารย์องค์นั้นบ้างองค์นี้บ้างทั่วประเทศ ก็เยอะอยู่ หนังสือตำราก็เยอะอยู่ แต่หัดทานข้าวยังไม่ได้ ทุกวันเลย ยังทานข้าวไม่เป็นเลย ขนาดทานมาถึงขนาดนี้แล้ว ยังทานข้าวไม่เป็นกลับไปบ้านนะบางทีก็ไปบ่นให้พ่อบ้านให้แม่บ้านอย่างนั้น โยมผู้หญิงคนไหนบ่นบ่อยก็พยายามละความบ่นนะ อุเบกขาว่างเฉยนิ่งแต่ก็ขยันหมั่นเพียรนะ ไม่ใช่ว่าปล่อยวางหมดอะไรฉันก็ไม่ทำบ้านฉันก็ไม่กวาด ถ้วยชามฉันก็ไม่ล้างฉันไปปฏิบัติธรรมมาจากวัดฉันปล่อยวางหมดระวังโดนนะ <laughs> ต้องขยันหมั่นเพียรที่พักที่อาศัยสะอาดขึ้นเป็นระเบียบขึ้น ทิ้ง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ เศษขยะก็ไม่มีรู้จักดูแลรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยรู้จักรับผิดชอบต่อภาระหน้าที่การงาน หัวหน้าก็สบายใจขึ้นหัวหน้าน่าจะให้ไปบ่อยๆนะก็จะได้ว่าอย่างนั้น ก็จะได้ชม บุญก็จะได้เกิดขึ้นกับหัวหน้าด้วยพาลูกน้องพาบริวารไปก็มีการเปลี่ยนแปลง การงานก็ดีขึ้นไม่มีความเครียด อะไรก็ดีขึ้น หัวหน้าก็พลอยสบายขึ้น